นะคะ วันนี้ ยิ่งใหญ่มากเลยค่ะ สุดยอดเลยสุดยอดเลย
สำหรับเสาร์นี้นะครับตักบาตรบนหลังช้าง นุ่ง มีใจกุศลนะครับมีจิตศรัทธาที่จะมาร่วมตักบาตรทำบุญในช่วงเช้ากันนะครับทุกวันเสาร์ก็กราบเรียนเชิญนะครับที่
ขอบคุณมากครับ
หน้า
ทีมออกกำลังกายแรลลี่นะคะ มี ทีมปั่นจักรยานด้วยนะคะ รอใส่บาตรบนหลังช้างกันนะคะ ตอนนี้จะย้ายสถานที่มาอยู่เป็นด้านหน้านะคะคลิปที่แล้วที่ลงนะคะจะเป็นอยู่ด้านหลังนะคะติดสวนริมน้ำนะคะ วันนี้ก็จะมาถ่ายทำให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทุกๆวันเสาร์นะคะมาใส่บาตรตักบาตรบนหลังช้างได้นะคะ สวยงามค่ะท่าน นะคะ ตักบาตรบนหลังช้างนะคะมีจังหวัดสุรินทร์ที่เดียวนะคะ วันนี้ช้างมามีชื่ออะไรบ้างเอ่ย น้องขวัญ น้องขวัญขวาวบอกอ้าวน้องขวัญที่อยู่ตลาดน้ำใช่ตัวนี้เจอบ่อยแล้วก็ให้อาหารบ่อย น้องขวัญนะคะจะอยู่ตลาดน้ำเทคโนนะคะทุกวันอาทิตย์เนี่ยที่ใส่ผ้าสีแดงๆใช่ไหม อยู่บ้านขวาวของอาแม่ที่รู้จักกันอยู่นะ เดี๋ยวก็จะมีช้างมาอีกนะคะ นี่ค่ะ พอดี ข้อมูลใหม่อะแม่เพิ่งรู้เนาะว่าททท.ของสุรินทร์กับศรีสะเกษ เป็นกลุ่มเดียวกันนะคะก็จะมีเสื้อของคุณพี่นะคะ พูดเชิญชวนนิดนึงค่ะ เชิญชวนยังไงที่ให้มาตักบาตรหลังช้างของจังหวัดสุรินทร์ทุกวันอะไรคะวันเสาร์เนาะกิจกรรม
พูดเลยค่ะ พูดเลยเอา
พูดหน่อยพูดนิดหนึ่งค่ะ
พูดนิดนึงเราไม่รู้
เราจะลง YouTube ทั่วโลกค่ะ
ทั่วโลกนะคะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะช่องอาแมะสระกราวค่ะเชิญเลยค่ะ
ที่นี่จังหวัดสุรินทร์นะครับ เรามีกิจกรรมดีๆตักบาตรทุกวันเสาร์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทุกวันเสาร์ที่บริเวณอนุสาวรีย์นะครับ
ค่ะ
เรามีแท็กซี่ช้างด้วยครับ หลังจากตักบาตรเสร็จเราก็จะมีช้างรับบริการ เอาให้พวกนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวจังหวัดสุรินทร์วันเสาร์ได้นั่งชมเมืองสุรินทร์ด้วยนะครับผม
ค่ะค่ะ
ราคาไม่แพงนะครับผม
ค่ะ
ค่ะโอเคครับ
ดีมากเลยค่ะขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีครับขอบคุณ
ค่ะก็ให้เห็นทุกท่านนะคะ คือทุกท่านจะใช้ตะกร้าเนาะสวยงามนะคะลดโลกร้อนแม่ไปเดินตลาดเขียวมาก็ใช้ถุงผ้าเหมือนกันค่ะ อากาศดีนะคะช่วงเช้าจะเริ่มประมาณ7 โมงเช้านะคะ ท่านที่ติดตามชมช่องอาแมะมาแล้วก็จะเห็นเนาะวันที่เปิดงานคือ19 19 ธันวานะคะ ได้เปิดงานตักบาตรบนหลังช้างไปแล้วก็เห็นกันไปแล้วนะคะ ใส่ผ้าไหมสวยทุกคนเลยค่ะ สวยมาก
ห้องน้ำอยู่ฝั่งตะวันออกนะคะ
สวยมากนะคะบ๊ายบาย
เปิดให้บริการ
ออกสื่อทุกคนเลย มีน้องๆน่ารักด้วยนะคะ น้องๆจากไหนคะ
น่าจะ
ในเมืองไหมคะ
พร้อมแล้วนะคะ
อยู่ไหนคะ อ๋อน่ารักจังเลยโอ้ชื่ออะไรคะ
ค่ะตอนนี้ทุกอย่างนะคะพร้อมและก็เวลาของเราก็ประจวบเหมาะพอดีนะคะก็น่าจะเข้าสู่พิธีการนะคะ
โอ้โห น่ารักจังเลยเห็นไหมคะ เด็กๆก็มาใส่บาตรบนหลังช้างกันนะคะ
ขอเรียนเชิญ น้องนะคะนำสู่เข้าพิธีการได้เลยนะคะ
ใส่แมสทุกคนนะคะเหมือนเดิม เรายังคงปฏิบัติอย่างเข้มข้นนะคะทุกคนจะจังหวัดสุรินทร์ไม่มีผู้ติดเชื้อมานานแล้วนะคะ
น้องเรียนเชิญทางนี้ไหมคะใช้ไมค์ทางนี้เลย
ก็ เพราะว่าเรา ปฏิบัติ ถูกต้องนะคะ ก็ใช้บริการแท็กซี่ช้างได้นะคะหลังจากใส่บาตรแล้วนะคะ กิจกรรมดีๆนะคะโอ้คุณพี่สวยจังเลยเห็นไหมทุกคน จิตใจก็สบายใส่บาตรนะคะใส่บาตรช้างใส่บาตรพระด้วยนะคะ นี่โอ้ยน่ารักแต่ละคน สวยมากคลิปนี้จะเป็นคลิปที่สวยอีกแล้วอีกคลิปหนึ่ง นุ่งผ้าไทยใส่บาตรอายราเหมือนเดิมนะคะ จุดวันนั้นได้ถ่ายทำสถานีช้างมาแล้วนะคะที่เห็นในคลิปสั้นนะคะ อันนี้ก็มาใช้บริการนะคะ อันนี้เป็นทีมจักรยาน ทุกท่านใส่แมสค่ะ อันนี้ทีมอาชีวะเหมือนเดิมเปล่าคะ เหมือนเดิมอีกแล้ววันนั้นก็ลงไปแล้วคลิป
วันนี้พาเด็กมา100 กว่าคนค่ะ
โอ้ 100 กว่าคนนะคะอ่ะอาจารย์เชิญชวนหน่อยค่ะ
ค่ะ
ตักบาตรหลังช้างยังไงเอ่ยอ่ะ
ค่ะก็
ช่องอาแมะนะคะอ่ะ
วิทยาลัยอาชีวศึกษาสุรินทร์นะคะโดยว่าที่ร้อยโทบุญชูหลังทรัพย์ผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาสุรินทร์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้มอบหมายให้ไพจันทร์ปากดีศรีนะคะรองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ
ค่ะ
พานักเรียนนักศึกษาคุณครูนะคะ100 กว่าคนนะคะมาร่วมตักบาตรนะคะ
ค่ะ
อาหารช้างนะคะหลังอาหารช้างโดย
ค่ะ
เชิญชวนให้เด็กนะ
ค่ะ
สวมชุดไทยชุดผ้าไหมนะคะซึ่งก็เป็นสิ่งที่งดงามนะคะซึ่งวิทยาลัยอาชีวศึกษาสุรินทร์ของเราก็ได้แต่งกายด้วยชุดนี้มาอย่างยาวนานค่ะ
ค่ะ ปฏิบัติมาตลอดนะคะที่เราเห็นในจังหวัดสุรินทร์คือสวยงามนะคะจะเป็นทุกวันศุกร์เนาะ
ปฏิบัติมาตลอดค่ะที่เราเห็นในจังหวัดสุรินทร์นะสวยงามค่ะ ใช่ค่ะทุกวันศุกร์นะคะเรามีโครงการลานบุญลานธรรมค่ะ
ที่โรงเรียนจะมีการใส่ผ้าไหมค่ะ ค่ะขอบคุณมากนะคะอาจารย์ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดี
น้องๆอาชีวะนะคะ คลิปแรกที่ปล่อยวันเปิดพิธีก็เป็นน้องอาชีวะ อันนี้เราจะย้ายมาอยู่ริมถนนนะคะตอนแรกเราจะอยู่ด้านในกันค่ะอันนี้ก็คือย้ายมาริมถนนเลย นั่งรอใส่บาตรช้างอยู่ค่ะ นี่คืออาหารช้างที่เตรียมมาให้นะคะ จากไหนเอ่ยคะ อันนี้เตรียมมาเองเลยใช่ไหมคะ ดีจังเลยนะคะ ก็จะเป็นอ้อยแตงกวานะคะก็จะให้ช้างใส่บาตรไปด้วยนะคะ โอเคทุกวันเสาร์นะคะมาได้ช่วงเช้า 7 โมงเช้าค่ะ
ต้องช่วยกัน
อันนี้บริเวณขึ้นช้างค่ะ
ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ลดโลกร้อนนะคะ เป็นถุงผ้าด้วยนะคะ ตะกร้าสวยงามนะคะ
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับภัตตาหารและข้าวของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้า เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ
ราชมงคล
ราชมงคล
มาร่วมกิจกรรมตักบาตรบนหลังช้าง
รู้สึกยังไงคะ วันนี้ สัมภาษณ์นิดนึงค่ะ
เช้าผิดปกติ
ตื่นเช้า ก็จะอากาศดีด้วยเนาะ ช่วงเช้าเนาะ ค่ะ น้องๆค่ะ ตะกร้านะคะ แบบอนุรักษ์แบบไทยๆนะคะ เราจะกลับมาสู่ธรรมชาติเมื่อ 30-40 ปีก่อนที่แล้วนะคะ ตักบาตรพระท่านก่อนนะคะ แล้วก็ หลวงพี่นิมนต์มาจากวัดไหนบ้างคะ วัดกลาง วัดกลาง วัดป่าใช่ไหมคะ วัดจำปา อ๋อ วัดจำปาตรงนี้เอง ซอยวัดจำปานะคะ ก็จะเป็นหลวงพี่จากวัดกลาง วัดจำปานะคะ ทำบุญนะคะ สุขกายสุขใจนะคะ สะสมบุญกันไว้นะคะ ทุกท่านก็จิตหน้าตาสดใสนะคะ เบิกบาน วันเสาร์ก็เป็นวันหยุดของราชการโรงเรียนนะคะ พอมาจัดอยู่ริมถนนก็จะสวยมากเลยค่ะก็ท่านที่ผ่านไปผ่านมาก็จะพบเห็นนะคะ บางท่านอยู่ในสุรินทร์อาจจะไม่ได้ตามข่าวนะคะ ว่ามีการตักบาตรบนหลังช้างมาหลายสัปดาห์แล้วนะคะ แม่ติดตามมาตั้งแต่วันเปิดพิธีวันแรกแล้วค่ะก็ ช่วงเช้าลมเย็นสบายนะคะ น่าจะประมาณสัก ไม่แน่ใจนะคะ ไม่ได้เช็คอากาศมาว่า 18 องศา 20 องศาได้ไหม เย็นสบายค่ะ น้องๆ ใส่บาตรเสร็จ <laughs> โอ้ยตายแล้วจะไม่ให้รักได้ยังไง โอ้ยพี่เสือมาสิงนาโนนาโนสู้สู้นาโนสู้สู้ นาโนสู้สู้ โอ้ยน่ารักน่ารักน่ารักไอ้แจ๊แต๊กแต๊ก ท่าเขาเนี่ยท่าเนี่ยท่ามัดใจ FC เขาพี่บัว โอ้ยน่ารักลูกน่ารักมากเลย บัวแม่ตัวเล็กนิดเดียวเองลูก
เอายกขึ้นเลย
ยกขึ้น
ยกขึ้นหลังเลย
แม่ตัวเล็ก แม่ไม่มีข้าวกินจะมากินอาหารพี่บัว
นี่ดูเขารัด
มาชมนะคะ มาเลี้ยงน้องช้างหรือว่าถ้าไม่ได้มาก็ติดตาม YouTube ทาง พลายบัวบาน Elephant Thailand รู้สึกจะมี3ช่องนะแม่จำไม่ได้เลยเป็น FC หลายช่องเรานึกชื่อไม่ค่อยออก
แกงขี้เหล็กนะครับ
จุ๊บจุ๊บด้วยโอ้จุ๊บ จุ๊บแม่เหรอเอาไม่เป็นไรแม่ยอมแม่ยอมพี่บัวแม่ยอมจุ๊บ โอ้ย น่ารักมากเลย โอเครักมากเลยรักรักรัก
ครับตอนเที่ยงมีแกง
งานในเมืองน้อย
นี่ก็ไปครับ
นี่ก็ไป ทำงาน ขอเดียวขอเดียวขอเดียวมากขอเดียว
อ่ะจุ๊บอีกที
ค่อยๆโอ้ย
เต็ม สุดยอดเลย
เดี๋ยวมา เดี๋ยวพี่
บัวบานจะไปส่งแม่ที่รถ
ครับด้วยดีๆครับดีๆ
แล้ว
ครับ ครับ สวย
โอ้
หอมแก้มหน่อยครับ
ยดาว
เอาลุกขึ้น
เจอคนสวยไม่ได้เลยนะดาว
ขอบคุณครับ
ทำไมพ่อทำไมดาวตัวโตเร็วแท้
โอ้ยตัวก็เป็นหนุ่มแล้วเนาะ
แป๊บๆเนาะ
เอากล้วยเข้าปากเอาแตงเข้าปาก
ตอนงานช้างเหมือนยังไม่เท่านี้อ่ะ
จ้าเดี๋ยวอีกไม่นานก็สูงกว่าพ่อลืนแล้ว
ชื่อช้างจำได้นะชื่อแม่ของช้าง
ชื่อแม่จำไม่ได้
เยอะ
แม่ปีใหม่นี้ชื่อแม่สมค่ะ
แม่สม
พี่ไปหาลูกพี่บัวบานหรือยัง
ไปมาแล้วไปมาแล้วจ้า
ไปมาแล้วเหรอ
แล้วน้องบัวเดินไปส่งที่รถเลย
โอ้พี่บัวไปยืน
จูงมือแม่ไปส่งที่รถเลย
โอ้ผู้ใดว่าข่อยไม่กี้คนนะ
จ้าก่อนจ้า จ้า จ้าสวยๆ
เดี๋ยว เอ้ย
แม่ FC ดาวมีแต่คนสวยๆเลยหุ่นดีๆเลย
ต้องมาอยู่กับแม่บอลจะได้หุ่นแบบเมื่อเช้าที่ถามว่าดาวจะไปไหนหรือเปล่านั่นแหละ
ค่ะ
พอดีแบบ นั่งแต่งตัวอยู่เผื่อเขาออกงานนอกเราก็มาไม่เจอเขา
ก็ได้ในเลข FC นี่แหละ
ก็มาเมื่อวาน FC เข้ามาเมื่อวานก็มาไม่เจอเมื่อวาน
เลยต้องพักก่อนว่าจะออกไปไหนหรือเปล่า เห็นช่วงนี้มีงาน
ใช่ค่ะเมื่อวาน
เห็นช่วงนี้มีงานกันเยอะไงคะ
น้องเป๊กมา น้องเป๊กแอบมาแบบไม่บอกเรา เพิ่นอันซ่อมเบิงอ่ะหน้าเพิ่นมาจอบ
จอมเบิงเยอะได้ค่ะ
เอาพี่ปีเต้นดิพี่ปีเอาเต้นเอาเต้นเต้นเต้นเห็นไหมนั่นแม่เต้นให้แล้วนั่น
มีใจให้เขา ปีใหม่ อากาศร้อนช่วงนี้
ใช่
จ้าดีจ้าสวยๆจ้า แม่ฉายดีจ้าด้วยดีจ้าสวยๆดีจ้าก่อนดีจ้า เดี๋ยวไปให้พี่นพด้วยดีจ้าดีจ้าดีจ้าก่อน เดี๋ยว ดีจ้าก่อนดีจ้าลูกดีจ้าดีจ้าแม่ก่อนดีจ้า เดี๋ยวไปให้พ่อดอยด้วยดีจ้าก่อน ดีจ้าก่อนดีจ้าดีจ้าจ้า
ให้ข้างหลังดีจ้าไม่ได้เลย
ดีจ้าแม่ก่อนดีจ้าก่อนดีจ้า ไม่ฉายดีจ้าด้วยไม่ฉายดีจ้า โอ้ดีจ้าก่อนดีจ้าเยอะๆดีจ้า ดีจ้าช่วยช่วย มดแดงมันเยอะแม่ มดแดงเยอะ โน้มาอ้อยบ้านเราลูก ปลอดสาร อ้อยธรรมชาติได้เลยจ้าจ้า แดดร้อนจ้ะลูก อ่ะกินแม่ขายกินมาดีจ้าก่อนจ้าช่วยค่ะ ใครจะมาได้
วายสวย
พี่น้องดีจ้าจ้าเสียงครับ ดีจ้าลูกดีจ้าก่อนจ้า
อืม
ตรงนี้ค่ะมันดีจ้าไม่ได้อ๋อปลูกเขาอยู่พี่นกครับผมครับ ครับครับครับสวยครับสวย ครับสวยสวย ครับครับก่อน ครับ ไปด้วย จ้ากันจ้า โอ้ยน่ารัก ตัวเล็กว่ายสวย เขาว่ายสวยว่ายสวยค่ะจ้าก่อนจ้า พี่นบยกขาลูกยก ยก1 2 3บึด บึดบึดโอ้ยบึด โอ้น่าได้ภาพนิ่งอ๋ออันนี้เลยโอ้ย เคาะเคาะโอ้ยนี่ไงเคาะเคาะ ไงเคาะเขาเคาะเนี่ยเขาทั้งแม่ทั้งลูก
อะไรนะกิฟมีไฟสิ อะไรมาตอนนี้มาตอนนี้เคาะมือกับพอแล้ว
ท่านไหนที่ยังไม่เคยนั่งช้างนะครับ เชื่อว่าหลายท่านนะครับ มาสุรินทร์อาจจะไม่เคยนั่งช้างนะครับ หรือเป็นคนสุรินทร์อาจจะไม่เคยนั่งช้างก็สามารถที่จะ มานั่งช้างชมเมืองก็ได้บรรยากาศ
เขาไปไหนแล้วโอ้เขาจะเตรียมไปตักบาตร
คือได้มีการ ทางอบจ.จะเริ่ม ทำเกี่ยวกับเรื่องช้างกันใหม่นะคะคือน่าตื่นเต้นมากเลยค่ะ พี่บัวขาวมองหน่อยจ้าเอ๋ <laughs> สุดยอดมากเลยค่ะ เนี่ย พี่บัวขาวกับท่านพรชัย โอ้ย แม่เนี่ยขนลุกอ่ะแบบไม่เคยเจองานช้างที่เรามาเล่นน้ำสงกรานต์แบบ ตื่นเต้นนะปีนี้ค่ะตื่นเต้นมากเลย ป้าปาก็ทำงานไว้นะคะเอาน้ำให้น้องช้างเล่นควานช้างก็เปียกไปด้วยเลย เล่นน้ำไปด้วยเลย รำกันใหญ่ละ
ช่วยกันรำได้นะครับ โอ้ ในฐานะ ท่านนายก
บัวขาวนายกพรชัยนะคะนายกอบต.มีความสุขจังเลยอ่ะ เปียกหมดแล้ว แม่ก็เปียก เปียกหมดเลย เปียกหมดเลยค่ะ
ท่านประธานครับเปลี่ยนเลยนะครับวันนี้เปลี่ยนเลยครับ
สนุกกันใหญ่
เข้าไปเลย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 
<laughs> ไม่เหลือเลย วันนี้เละเลยค่ะ
วันนี้นะครับเราก็มีนั่งช้างลงมานะครับท่านใดที่ไม่เคยนั่งช้างนะครับ ช้างสุรินทร์นะครับก็ช้างสุรินทร์ก็สามารถที่จะ มานั่งช้าง นะครับรายได้นะครับ ทั้งหมดนะครับก็จะนำให้กับพี่น้องช้าง สุรินทร์
<laughs> ชุดสวยๆนะคะชุดผ้าไหม